สภาพไม้แห้งมาแล้วครับผม แห้งขอนเลยครับช่วงนี้ แต่ก็เคยมานั่งยิงอยู่นี่นะครับ นั่งยิงอยู่โพน ตอนนี้เหลือแต่ดินแล้วครับ เปลี่ยนแนวครับมื้อนี้ หาตีเหยื่อปลอมเหยื่อเขียดไปซะแล้วครับ ตีปลาค่อ ตีปลาหลายเหยื่อกันนะครับ เพราะว่าต่างย่างหาไม้ไปนำครับ พวกนี้น้ำมันลดแฮงครับ ว่าขึ้นมายิงปลาบ่ใครเห็นโตปานใดครับช่วงนี้ ครับ น้ำแห้งขอดลงไปเบิดแล้วครับ ยืนนี่บ่เหมาะมั้ง อาจจะยืนมุมพี้ละดีกว่า ไปว่าสิมาหาเลาะตีปลาไปซะนะครับมื้อนี้ หาเลาะตีปลาไปซะก่อน ต่างแนมเบิ่งไม้ไปนำ ว่าตีปลานี่ก็มีโอกาสสูงอยู่ดอกนะ มีโอกาสได้โตอยู่แล้วครับ สภาพไม้น้ำมันแห้งแล้วนี่ ว่าปลาที่ออกจากป่ามาถอนกันอยู่กลางน้ำเบิดแล้ว ไปครับ ลุ้นนำกันเลยทีนี้ ว่าสิมีโตบ่ครับมื้อนี้ แต่เก่าผมมาซุปีก็บ่พลาดนะครับ ขออนุญาตตัดคลิปไปเข้าครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง ตีไปสองไม้นะครับ เหยื่อแท้นะ <laughs> มันคือเหยื่อปลอมนะครับ โอ้ หลุดซ้ำนะครับ ใส่กำลังงามครับผม ใส่กำลังกัดดีครับ <laughs> หลุดมือดีแต่ว่า ใส่นี่กำลังกัดเหยื่อดีแล้วครับเนี่ย ผมว่าตีจักสองสามไม้ รอมันออกมาจังสิถ่ายเอาช็อตนี้ มันกัด <laughs> กัดก่อนครับ เพราะว่าใช้เวลาโดนนะครับ ถ่ายคลิปแนวนี้ อาจสิเปลืองเวลานะครับเนาะ แล้วก็โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บปลาครับ แต่ว่าปลามีหลายอยู่ เห็นขึ้นนำก้นหลายโตอยู่ไหม ใส่รุ่นนี้นะครับ รุ่นขวดแรงรุ่นนี้ ขวดสปอนเซอร์นะครับผม นี่ปลาเนี่ยสวบยากขนาดเลย โอ้ แดดครับมื้อนี้ แดดคัก แดดคัก พุ้นนะ ขึ้นน้ำอยู่พุ้นนะ หม่องเฮาบ่ตีพุ้นนะ สงสัยเพิ่นสิเห็นเหยื่อตกมา เพิ่นก็รอจังหวะติ นี่เนาะมันคือกลับค่อยๆอยู่เนาะ เอาอยู่ครับ อยู่ในแหเลยบาดทีนี้ <laughs> อยู่ครับ อยู่ <laughs> อยู่ในแหจะรู้เลย <laughs> โอ้ ปลาตัวนี้ ผมคงต้องปล่อยละมั้งแนวนี้ มันบ่คือบดินแห้งวะ โอ้ ถืกหยังครับ ต้องใช้ถืกรอบเพิ่นมั้งนี่ หมุนรอบนี่ หัวแตกหัวแตนไปเลย หัวเลยนี่ ปลาบาดครับ ปลาหลุดหยังวะ ปล่อยมันไปก่อนครับ เก็บมันเกาะตาตัวนี้ โอ้ ตัวงามอยู่ครับ แต่ว่าเป็นแผลครับ ได้หมุนรอบเพิ่นหลายมื้อครับ มันบ่ได้ใช้รอบไปหลายมื้อ มันบ่มายามเลยครับ <laughs> โอ้ย มันเพิ่นบ่มีแฮงดิ้นนะครับ สวมใหญ่คอยปุ๊บ ปล่อยครับ งั้นไปซ่อมแซมกันครับ ตอนท้ายบ่กัด กัดตอนบ่ท้ายๆ เนี่ยครับผม ใส่ซ้ำกันเป๊ะเลยครับ รุ่นนี้กำลังงามครับผม ปลาแหนมันหนาครับ มันกัดถืกยากครับผม คอมันน่ะ ขออนุญาตเก็บปลาครับ บาดนี้ สิค่ำแล้ว <laughs> 4 โมงแล้วบ่ ใส่งามอยู่ครับมื้อนี้ ตะกี้ผมมาตีน้ำแบบนี้นะ หลายอยู่ครับปลาค่อนะ แต่ว่าช่วงนี้ปลาโดมันระบาดหลายครับ ปลาค่อมันก็เลยดีในป่าทีนี้ครับ เฮ็ดให้มันกัดยากครับ กัดบ่ค่อยถืกเหยื่อครับผม ไปครับ ขออนุญาตเก็บปลากันครับ แต้มที่สามของเราครับมื้อนี้ <laughs> ใส่งามครับ กลับไปกลับมาครับ ตีกลับไปกลับมา ผมตีนี่ทีนึงแล้วมันบ่กัดครับ เลยกลับมาอีก ขออนุญาตเก็บปลาครับบัดทีนี้ กัดเดี๋ยวบัดนี้ กัดเดี๋ยวอยู่บ่ โอ้ย บ่อยู่พี่น้องเอ้ย เสียดายแท้วะ เอาไปกินซ้ำ <laughs> สงสารไปดิ้นพันหญ้า เขียดหลุดไปเลย เอาไปกินซ้ำ เถอะ เสียดายแท้วะ โอ้ย เอาไหมครับ ครับผม สรุปผลงานมื้อนี้ครับผม ได้มาสามแต้มครับผม หลังจากที่เราดึงมาสี่โตเนาะครับ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ จังหวะช็อตกัดผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ ก็อาศัยว่าตีอย่างเดียวนะครับ ตีเล็งๆเลย <laughs> เวลาจำกัดครับผม ช่วงบ่ายมาฮอดค่ำมันก็แป๊บเดียวนะครับเนาะ เวลาว่างๆก็ได้ หากินคืนสังเวียนครับผม ต้องปรับสภาพครับ น้ำแห้งเฮาก็ยิงบ่ได้ เฮาก็เปลี่ยนทางหากินไปซั่นล่ะครับผม คันบ่หาก็บ่ได้กินนะครับเนาะ หากินไปตามภาษาไทบ้านเฮาเลยล่ะครับผม เอาละครับ ค่ำแล้วมื้อนี้ สิได้เมือบ้านแล้วครับผม ถ้านาๆท่านใดชอบคลิปในการตีปลา ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับผม เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เบิ่งแหน่ ผมก็สิลองเบิ่งครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็อาศัยเขียดแหละครับ เป็นหลัก เขียดอีโม่แล้วครับ สำหรับเหยื่อปลอมนี่ก็เคยเล่นอยู่ครับ เล่นแต่ช่วงแรกๆครับ ตั้งแต่ซื้อเบ็ดตัวนี้มาแล้วครับ เปลี่ยนจากเบ็ดมาเป็นปืนครับ เพราะว่าเหยื่อปลอมมันราคาค่อนข้างสูงนะครับเนาะ ว่าง่ายๆต้นทุนมันหลาย ผมก็เลยบ่ค่อยได้เล่นครับ ผมเล่นอยู่พักหนึ่งก็เฮ็ดคลิปลงอยู่แหละครับ แต่ว่าหลายปีแล้วครับ ก็เซาเฮ็ด <laughs> เนื่องจากเวลามันครับ ก็เลยเปลี่ยนแนวครับ แต่กี้ผมเฮ็ดงานหลายครับ ทุกมื้อนี้ก็แต่กี้ตียางอย่างเดียว มันก็เลยบ่มีเวลาครับ เลยหาปืนมายิงเอาครับ ว่ามาตีเหยื่อปลอมได้เห็นปลามีแต่ตัวใหญ่ครับ ลอย <laughs> ก็เลยเปลี่ยนแนวหาปืนมายิงเอาครับ สภาพไม้เฮาแห้งลงหลายแล้วครับ เป็นป่าตึบเลยครับ เหลือน้ำเหลือแต่ร่องห้วยเลยครับบัดทีนี้ เอาละครับผม คลิปนี้เว้าหลายอย่าห่างแล้วครับ สิกลับบ้านค่ำแน่ๆนี่ ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดทุกอย่างแหละครับผม <laughs> สนับสนุนนะครับ ซอยๆกันไปครับผม ฝากขอบคุณนำคนด้วยครับ ผู้ที่สนับสนุนคอมเมนต์มาได้ทุกอย่างครับ ติชมได้ครับ เฮ็ดแนวใดจังใด แนะนำผมนะครับผม ผมก็บ่ถือว่าเป็นเก่งมาเลยนะครับ บ่แม่นเซียนครับ <laughs> ยังเป็นมือใหม่หัดขับอยู่ เอาละครับ ไว้ส่ำนี้อีหลีครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ